ยูนิ.ชาร์ม ประเทศไทย จำกัด สานต่อพันธกิจการสร้างสังคมแห่งการดำรงอยู่ร่วมกันให้เกิดขึ้นเป็นจริง ภายใต้ Corporate Brand Essence Love Your Possibility ผ่านกิจกรรมวันสิ่งแวดล้อมโลก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการส่งเสริมการ เลือก ใช้ หมุนเวียน เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน บริษัท ยูนิ.ชาร์ม ประเทศไทย จำกัด ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์เพื่อสุขอนามัย ที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพของผู้คนในทุกช่วงวัย เดินหน้ายกระดับความยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรม สานต่อพันธกิจการสร้างสังคมแห่งการดำรงอยู่ร่วมกันให้เกิดขึ้นเป็นจริง ภายใต้แนวคิด Love Your Possibility ผ่านการส่งเสริมการเลือกใช้หมุนเวียน เพื่อจุดประกายแนวคิด และสร้างการมีส่วนร่วมของสังคมในการดูแลสิ่งแวดล้อม พร้อมเปิดตัว Sofy ถนอมผิว Natural Love ผ้าอนามัยและแผ่นอนามัยที่มีนวัตกรรมแผ่น Organic Cotton โดยมีเต้ย-จรินทร์พร รับหน้าที่เป็นตัวแทนส่งต่อสิ่งดีๆ ด้วยสัมผัสจากธรรมชาติที่อ่อนโยนต่อผิวและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
งานเป็นไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้มาเป็นตัวแทนของทางโซฟีแล้วก็ยูนิ.ชาร์มค่ะ วันนี้เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก ก็จริงๆก็มาเอ่อมา raise awareness แหละว่าเออทางยูนิ.ชาร์มได้ทำอะไรให้กับเอ่อสิ่งแวดล้อมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวโซฟีเองตอนนี้ก็มีโซฟี Natural Love ค่ะ เป็นแบบโซฟีถนอมผิวค่ะ เป็นเหมือน cotton หนึ่งร้อยเปอร์เออเป็นห้าสี่สามสองอ๋อห้าสี่สามสองไม่ได้เนาะ
คะเอาใหม่เอาใหม่ได้
อันนี้เอาใหม่ได้เนาะ
ได้เอาใหม่ได้เลยไปเลย
โอเคค่ะ ก็เอ่อวันนี้เต้ยมาเป็นตัวแทนของยูนิ.ชาร์มแล้วก็โซฟีค่ะ ก็วันนี้เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกด้วยทางโซฟีเองก็เอิ่มตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ชื่อว่าโซฟีถนอมผิวค่ะ เป็น organic cotton ด้วย แล้วก็เขาก็การลดแบบลดการฟอก พลาสติกด้วยนะคะ แล้วก็ตัว Product เองอ่ะเขาก็จะมีเป็นแบบเอิ่มใช้พลาสติกที่เป็นรีไซเคิลด้วยค่ะ ใช่ ประมาณนั้นเลย แล้วก็ทางยูนิ.ชาร์มเองเขาก็จะมีเหมือนกันเอ่อร่วมมือกันในองค์กรที่จะทำตาม เอส ดี จี Goal ค่ะก็คือเป็น
อืม
goal ที่เกี่ยวกับการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย
อ่าในฐานะเราแบบสิ่งแวดล้อมเนี่ยแบบปีนี้มันมีอะไรต้องแบบกังวลหรืออะไรไหมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ โอ้โหเรื่องสิ่งแวดล้อมถ้าจะให้พูดก็น่าจะเยอะมากนะคะตอนนี้
เอาสั้นๆพอ
ก็
หนึ่งอันที่เรารู้สึกว่า
ทุกคนก็น่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอ่าสภาพอากาศโลกร้อนหรืออะไรต่างๆ มากมายค่ะ แล้วก็เต้ยรู้สึกว่าเอ่อก็ดีใจรู้สึกพอองค์กรใหญ่ๆ ลุกขึ้นมามีบทบาทปุ๊บอะในฐานะผู้ผู้ผลิตถ้าเกิดว่าผลิตเอ่อ product ที่ถนอมโลกได้ด้วยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวพวกเราเองในฐานะที่เป็นเหมือนผู้บริโภคเราก็สามารถเลือก product ที่เขาทำเอ่อเพื่อสิ่งแวดล้อมด้วยได้เหมือนกันค่ะ
อ่ะฝากกันเลยก็ได้ลูกทั้ง product หรือว่าช่วยกันรณรงค์ด้วยอืม
ได้ค่ะ เอ่อก็ฝากสำหรับวันสิ่งแวดล้อมโลกด้วยนะคะ ก็จริง ๆ หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าการทำเพื่อสิ่งแวดล้อมมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก แต่สำหรับเต้ยเต้ยรู้สึกว่าเริ่มจากเล็ก ๆ ก็ได้ค่ะ ที่ตัวเอง joy อ่ะแบบอ่ะอาจจะไม่ใช้หลอดหรือไม่ใช้เอ่อ single use plastic ก็ได้ หรือว่ามันมีแบบหลาย angle มาก ๆ เอาที่ตัวเอง happy ได้เลยค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Product ของโซฟีนะคะ ก็ Sofy Natural Love ค่ะ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น แปดแปดแปด กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร